Morning ทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ baby vlog กันนะจ๊ะแดเนียล8 เดือนแล้วครับ8 เดือนแล้วครับ มุ้ง โอ้ยวันนี้เราสองคนแต่งตัวเหมือนกันเลยอะเราสองคนแต่งตัวเหมือนกันเลยอะแดเนียล โอ้แต่งตัวเหมือนกันเลย ทุกคน สังเกตเห็นอะไร เห็นหน้าผากแดเนียลไหม นี่จ้ะเพิ่งกลับมาจากบ้านยายได้ของฝากมา นั่นก็คือรอยยุงกัดทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าแดเนียลมีกี่จุดกันบ้างรอยยุงกัดอ่ะขอแม่ดูหน่อย ขอแม่ดูหน่อย <laughs> ขอดูรอยยุงกัดหน่อย นี่ทุกคนชัดมากที่หน้าผาก เดี๋ยวนี่หนูหันมาทางนี้ขอแม่ดูก่อน นี่หนึ่งจุดที่หน้าผาก แล้วก็ นี่จุดที่สอง มีใต้ร่มผ้าอีก ขอแกะหน่อย ขอแก้ผ้าหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูได้ไหมครับ แก้ผ้าได้ไหมครับ นี่รอยยุงกัดอีกจุดหนึ่งนี่ก็อีกจุดหนึ่งโอ้โห นี่ที่ขาอีกจุดหนึ่ง ที่ขาอีกจุดหนึ่งว่าตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ด้วย พี่เนียวได้ของฝากมาเต็มเลยนะเราอะ ฮะ ของฝากจากบ้านยายเนี่ยรอยยุงกัดอะ อ๋อรอยยุงกัดที่แดเนียลเยอะมากเลยอะทุกคนก็คือปีโป้เพิ่งกลับมาจากบ้านยายที่อยุธยานะ ก็บ้านต้องบอกก่อนว่าบ้านปีโป้ที่อยุธยาเป็นบ้านที่ติดริมน้ำก็คือจะมียุงอยู่แล้วแหละ แต่รอบนี้มันเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนบวกกับน้ำท่วมด้วยตอนนี้ ยุงก็คือแบบเหมือนแมงวันแมงหวี่มากๆอะทุกคนคือน่ากลัวมาก ช่วงนี้ปีโป้ต้องแบบพักการไปอยุธยาพักใหญ่เลยอะเพราะว่ายุงมันเยอะมากแดเนียลโดนกัดมาหลายจุดอะกลัวมากเลยอะนี่ไม่ใช่แค่แดเนียลคนเดียวเดี๋ยวปีโป้จะให้ดูปีโป้ก็โดนเหมือนกันจ้ะ นี่น่ากลัวมากทุกคนคือมันมีอีกนะเนี่ยดูดิ <laughs> ขาสวยๆของแม่ลายฟอยเลยจ้ะไหนดู daddy ซิว่าโดนยุงกัดไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ daddy นะจ๊ะว่ามีรอยยุงกัดเยอะขนาดไหน ไหนดูซิ <laughs> โอ้อันนี้น่าจะรวมทั้งยุงแล้วก็แมลงด้วย โอ้อันนี้เยอะมากเป็นหลายจุดรวมๆกันนี่คือรอยยุงกัดนี่ก็คือรอยยุงกัดนะจ๊ะสรุปแล้วแม่กับ daddy โดนยุงกัดเยอะกว่าแดเนียลอีกนะตอนนี้ก็คือต้องพักการไปบ้านที่อยุธยาไปก่อนเลยนะจ๊ะเพราะว่ายุงเยอะมากขนลุกพูดถึงยุงแล้วคือขนลุกมากก็เดี๋ยววันนี้ปีโป้จะต้องไป ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วก็คือจะไปซื้อของพวกแบบว่าอาหารมาทำให้แดเนียลกินอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปดูพวกแบบสติกเกอร์แปะกันยุงสำหรับเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆก็อยากได้สเปรย์แบบฉีดยุงเขาเรียกอะไรนะสเปรย์กันยุงอะสำหรับผู้ใหญ่ด้วยก็เดี๋ยวจะไปดูพวกนี้ด้วยแบบต้องซื้อสเปรย์เก็บไว้เลยอะยิ่งของแดเนียลนี่คือแบบ ต้องไปซื้อเก็บไว้เลยอะเดี๋ยวพาไปดูกันนะ ทำอะไรครับทำอะไรครับ มาหาแม่เหรอครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับ มีเด็กหิวนมครับ มีเด็กหิวนมครับ มีเด็กหิวนม ขึ้นมาเองอยากกินนมขึ้นมาเอง ขึ้นมาเองเร็ว เร็ว <laughs> ยังไง ยังไง ตรงนี้ชัดมากยังไงกินนมหรือกินข้าว เมนูอาหารมาแล้วจ้าวันนี้เป็นเมนูปลานะคะ แดเนียลจะกินประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะนะทุกคนโอ้โหอาละวาดอาละวาดโอเคมาเริ่ม อ่ะเดี๋ยวแม่เสิร์ฟน้ำซุปด้วย มีน้ำซุปด้วย โอเค อ่ะ โอ้โหอร่อยใช่ไหมลูก นี่เกลี้ยง กินหมดเกลี้ยงเลยใครกินหมดเกลี้ยง ส่วนข้าวเช้าของพี่โป้วันนี้เป็นไข่ต้มจ้ะไข่ต้มที่เหลือจากต้มให้แดเนียล ก็จะกินประมาณนี้นะทุกคนสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำชานมเย็นกินนะทุกคนพี่โป้ติดชานมเย็นมากก็ทำเองแต่รอบนี้ ชานมเสร็จแล้วพร้อมกับแดเนียลนั่งเฝ้าแม่ทำชานมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยากกินเหรอ เสียงดังเสียงดัง เสียงดังเสียงดัง แม่เจออะไร แม่เจอเห็ด โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือแดเนียลหลับแล้วปีโป้จะต้องรีบไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้วก็ไม่รู้ว่าแดเนียลจะตื่นเมื่อไหร่นะจ๊ะโอเค รีบไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เหนื่อยมากเพิ่งกลับมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนคือฝนตกด้วยแล้วคือปีโป้ไปคนเดียวซื้อของมาเยอะมากแล้วก็คือ เหนื่อยแต่ได้ของมาครบจ้ะทั้งแพมเพิร์สนมแล้วก็วัตถุดิบที่จะทำอาหารให้กับแดเนียลเย็นนี้นะแล้วก็นี่ ทางเราได้ลูกแพรมาจ้ะอันนี้ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะสดมากทุกคนหอมหอมมากจริงๆนี่แล้วปีโป้ได้อันนี้มาด้วยทุกคนนี่แผ่นติดสติกเกอร์กันยุงสำหรับเด็กของ Tiger Balm ตาเสือแล้วก็สเปรย์กันยุงสำหรับปีโป้แล้วก็ daddy นั่นเองนะทุกคนอันนี้คือ happy มากไม่เคยรู้มาก่อนว่า Tiger Balm เขาทำแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยุงด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะปีโป้กับเจมใช้ตาเสืออยู่แล้วเพราะว่าเจมเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนใช่ไหมเขาก็จะต้องมีแบบพวกยานวดยาหม่องแผ่นแปะแผ่นร้อนแผ่นเย็นอะไรเงี้ยโอ้เขาใช้หมดทุกอัน2อันนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคนอันนี้เนี่ยปีโป้ซื้อมาในราคา159 บาทเขาบอกว่ามี10แผ่นนะทุกคนแล้วเพิ่งรู้ว่าตาเสือเขาทำสติกเกอร์กันยุงสำหรับเด็กด้วยอ่ะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังนะว่าเขาบอกว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าผลิตจากสารสกัดธรรมชาติสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยทั้งเด็กแล้วก็ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยจากยุงไร้สารเคมีติดทนนานไม่มี DEET ก็คือเหมือนไม่มีสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ปกป้องได้ยาวนาน4ชั่วโมงขึ้นไปจนถึง8ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสถานที่อ๋อ happy แม่ happy กับสิ่งนี้มากเดี๋ยววันนี้จะใช้ให้กับแดเนียลเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือแดเนียลหลับอยู่เดี๋ยวรอแดเนียลตื่นฉันจะมาแปะสติกเกอร์อันนี้ให้แดเนียลลูกฉันจะไม่โดนยุงกัดจ้ะอ่ะขอแกะดูหน่อยละกัน โอ้นี่อ๋อเขามาเป็นซองแบบนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อเขามาเป็นซองแบบนี้เลยทุกคนก็คือ1ซองต่อ1แผ่นอ่ะแสดงว่าจะต้องสดใหม่ในทุกซองแน่ๆเลยผมเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้กับแดเนียลเลยนะจ๊ะวันนี้แดเนียลจะต้องโดนแปะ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  แล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์กันยุงเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตาเสือเขาทำเป็นแบบสเปรย์ออกมาปกติไม่เคยเห็นเป็นสเปรย์เคยเห็นแต่เป็นแบบขวดเล็กๆแล้วก็เป็นแบบครีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบครีมเวลาทาคือแบบเหนียวเหนอะมากและที่สำคัญเจมเป็นคนที่ขนเยอะขนหน้าแข้งเยอะมากทาแบบครีมก็คือติดขนจ้ะอันนี้แบบสเปรย์ฉีดพ่นไปเลยเขาบอกว่าเป็นหัวสเปรย์แบบเอโรโซลก็คือเป็นหัวสเปรย์ที่แบบฉีดแบบฟุ้งพ่นแบบให้ทั่วถึงทุกอนูของผิวหนังไปเลยยุงจะได้ไม่มากัดไม่มาตอไม่มาดมนะจ๊ะบอกเลยว่ากลัวยุงมากตอนนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นแผนการกันยุงสำหรับปีโป้แล้วก็แดเนียลอะ แดเนียลตื่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาแปะสติกเกอร์กับแดเนียลกัน ลูกลองแหละไปหาลูกก่อน ตื่นมาแล้วเหนื่อยเลยเหรอ ตื่นมาแล้วร้องโวยวายเลยเหรอ ตื่นมาแล้วร้องโวยวายเลยเหรอ แม่ได้สติกเกอร์กันยุงมาแล้ว เดี๋ยวติดให้แดเนียลเลย เอาไหมเอาไหมแดเนียลจะต้องไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอีกต่อไปแล้ว แดเนียลจะได้แก้ผ้าได้ แต่งชุดหล่อๆได้โอเคไหม <laughs> จะได้ไม่ต้องใส่ชุดนอนตลอดทั้งวัน เหมือนเครื่องเหมือนเครื่องเหมือนเครื่อง แม่ ติดให้ไหม จะมาติดอันนี้ให้แดเนียลตอนนี้เลย เอาไหม เดี๋ยวแม่ฉีกก่อน โอ้นี่หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ ตาเสือของเรา กลิ่นสมุนไพรมาก อ่ะ นี่ ปีโป้ชอบติดตรงด้านหลังแดเนียลอันนี้ จริงๆอ่ะ อันเดียวก็แบบ อยู่แล้วนะ happy แล้ว ติดสติกเกอร์กันยุงให้แดเนียลแล้วครับแม่ happy แล้วครับปีโป้แนะนำนะสำหรับแม่ๆคนไหนที่แบบว่า เปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่างบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลัวยุงกัดอย่างเงี้ยติดตามแบบของใช้ลูกได้เลยนะตามพวกแบบว่าคอกหรือแบบรถเข็นอะไรเงี้ยถ้าเกิดต้องออกไปข้างนอก happy ไหม happy ไหม แม่ไปฉีดสเปรย์กันยุงให้ daddy ดีกว่า ที่ร้านมีพ่ออยากลองอันนี้อ่ะ <laughs> เพิ่งซื้อมาเป็นสเปรย์กันยุงอยากลอง ที่รักอยากลองอ่ะ ขอฉีดหน่อยนะ อุ้ยสเปรย์มันดีมากเลยอ่ะ วู้ ฟุ้งมากเลย ตอนนี้แม่ happy แล้วจ้ะได้แผ่นติดกันยุงตาเสือสำหรับแดเนียลแล้ว แล้วก็สเปรย์กันยุงของปีโป้แล้วก็เจมส์นะจ๊ะสนุก เวลาได้ของใหม่แล้วสนุก ก็เดี๋ยวตอนนี้ปีโป้ต้องทำอาหารให้แดเนียลแล้วแดเนียลหิวแล้ว ได้เวลาที่จะต้องให้อาหารแดเนียลแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ลืมบอกสำหรับแม่ๆคนไหนนะที่อยากจะได้แผ่นแปะกันยุงตาเสือหรือว่าสเปรย์กันยุงตาเสือนะก็สามารถหาซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่าแล้วก็ฟู้ดแลนด์แล้วก็มีกูเมมาร์เก็ตแล้วก็หรือจะติดตามทาง Facebook ของเขาก็ได้นะ ช่องทาง Facebook ก็คือ Tiger Balm TH นะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้ทางเราจะต้องไปทำอาหารให้ลูกแล้วนะจ๊ะ ลูกร้องหิวข้าวแล้ว แต่ตอนนี้ daddy อะ เข้าครัวอยู่ไปดูกันว่า daddy ทำเมนูอะไรวันนี้ เมนูวันนี้เป็นเมนูเนื้อจ้า เชฟของเรากำลังวุ่นวายอยู่นะจ๊ะ ห้ามรบกวนนะจ๊ะ เดี๋ยวพอเชฟคนนี้ทำเสร็จ ต่อไปก็จะเป็นเชฟแม่ทำให้ลูกจ้ะ <laughs> นี่เมนูที่ daddy ทำเป็นโหระพาเนื้อ แล้วก็ไข่ดาว อันนี้จะเป็นเมนูแดเนียลนะจ๊ะ เป็นเมนูปลา แล้วก็น้ำซุป ช่วงนี้แดเนียลกินน้ำซุปเก่งมากเลยอะ แม่ happy กินหมดแล้วครับสำหรับมื้อนี้เหลืออยู่ช้อนหนึ่งเล็กๆ เก่งมากครับพี่แดเนียล แม่ไปล้างจานล้างขวดนมหนูก่อน
Of their wonderful tale of shimmering ice and coral caves, and shooting stars and enormous waves, and how the snail sailed on the tail of the great blue
จะกินไม่ได้
back Yeah.
นั่นนี่นั่นนี่ ฮะ นั่นนี่นั่นนี่ Morning ตอนเช้านะทุกคนก็วันนี้วันอังคารแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูให้แดเนียลเป็นเมนูปลา ก็คือ โอเคปะ ลูกร้อง ก็คือจะเป็นการทำเมนูปลาของปีโป้ครั้งแรกนะทุกคน นี่เมื่อวานเราไปซูเปอร์เราซื้อปลาทับทิมมาจ้า น่ากลัวมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวอาจจะต้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอไปทำก่อนนะ โอ้ยได้ไหมอ่ะ มีเด็กมาป่วน ร้องไห้ร้องไห้แม่ต้องอุ้มเข้ามาในครัวเนี่ยปกติแล้วคือแบบห้ามเข้าครัวนะอันตรายแต่ <sighs> ทำยังไงได้ ร้องไห้อ่ะ ไป หายร้องละ หายร้องแล้วใช่ไหม ไหนหายร้องยัง นมเพิ่มพลังงานกันหน่อย นมเพิ่มพลังงานกันหน่อยนะคะ ทำเสร็จแล้วสำหรับเมนูปลาแดเนียล ยากมากทุกคนเพราะว่ามันมีก้างแล้วคือแบบ ปีโป้ไม่เก่งเรื่องก้างมากๆคือกลัวน้อยมากเมื่อกี้ขนาดแบบปั่นละเอียดมากเลยนะยังมีก้างอยู่เลยอะนี่เวลาป้อนต้องคอยแบบคอยบี้บี้ดูทีละคำเลยอะน่ากลัว ก็เป็นครั้งแรกในการทำเมนูปลาให้แดเนียลนะ <laughs> เหนื่อยมากบอกเลยว่ามันต้องแบบใช้ความตั้งใจมากๆเมื่อกี้ปีโป้เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูแต่แดเนียล happy กับการกินมาก จริงๆอะวัยเนี้ยต้องปั่นแบบหยาบแล้วอะแต่คือด้วยความที่แบบวันนี้เป็นเมนูปลาปีโป้ไม่กล้าปั่นหยาบจริงๆอะกลัวก้างมาก เนี่ยเวลาป้อนต้องคอยแบบบี้ๆก่อน ดูว่ามีก้างหรือเปล่า แต่อร่อย แดเนียลบอกอร่อย อ้ำทุกคำอะ นี่วันนี้กินหมดเกลี้ยงเลยจ้ะแต่ทุกคำที่แม่ป้อนคือลุ้นมากเวอร์กลัวเจอก้างแต่แดเนียล happy มากโอเคเดี๋ยวขอไปล้างทำความสะอาดห้องครัวก่อน โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่กับแดเนียลกันนะจ๊ะว่าเราจะเลี้ยงแดเนียลกันยังไงบ้างใช่ไหมครับ โอ้โห แดเนียลนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน โอ้โห โชว์ของเล่นเหรอโชว์ของเล่นของหนูเหรอ โชว์ของเล่นของหนูเหรอ โอ้โหแม่รำคาญรอยยุงกัดหนูมากเลยตรงเนี้ย ฮะ กลางหน้าผากเลย ฮะโอ้โชว์นั่ง อ่ะเกาะยืนทำไงยืนดีๆ เกาะยืนทำไง อ่ะกินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนเนาะ วันนี้เป็นเมนูปลาไข่แดงอันนี้ตับไข่แดงผักอันนี้ ไก่ ไข่แดงผักตอนนี้แดเนียล happy กับการกินปลามากเพราะเพิ่งเริ่มกินปลาได้แค่3 วันเองวันนี้วันที่3แล้วปลาทับทิมนะครับโอ้โห enjoy enjoy eating โอ้โหไม่ joy ละไม่ joy ละไม่ joy eating ละอ่ะมา ลืมเดี๋ยวจะให้ดูวันนี้แดเนียลกินไม่หมดนะกินเหลืออยู่นิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคนะเช็ดปากก่อนค่ะ เช็ดมือด้วยครับ ชึบแม่เอาไปซักก่อน แดเนียลหลับไปแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ปีโป้จะ รีบอาบน้ำเพราะว่าถ้าเกิดไม่อาบน้ำตอนนี้เนี่ยจะไม่มีเวลาอาบเลยนะก็เดี๋ยวปีโป้จะไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะในระหว่างที่ลูกหลับโอเค <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วพออาบน้ำเสร็จลูกก็ตื่นพอดีเลยก็เดี๋ยวปีโป้จะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แดเนียลแล้วก็เล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะต้องกินนมตอนประมาณเที่ยงแล้วก็จะนอนกลางวันแล้วโอเคเดี๋ยวขอไปเล่นกับลูกก่อนนะจ๊ะ ที่รักแดเนียลจูบปลาวาฬ
Fun.
กิน
No,
ทำไมกินปลาวาฬ ฮะแม่ทำเมนูปลาให้กินแล้วกินปลาวาฬเลยเหรอ เดี๋ยวแม่เช็ดก่อนเพราะว่าน้ำลาย อ่ะหนูกินอีกแล้วอ่ะ หนูกินอีกแล้วอ่ะลูกนี่กินอันนี้เนี่ย เคเมื่อกี้ให้นมแดเนียลเรียบร้อยแล้วแต่แดเนียลไม่ยอมหลับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยแอบหลับไปถ้าเกิดวันไหนเขาแอบหลับตอนเช้าเนี่ยตอนกลางวันจะนอนยากแล้ว แต่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องหลับแหละเดี๋ยวอาจจะให้ daddy เป็นคนอุ้มหลับนะ <laughs> ขยี้ตาแล้วเริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้วใช่ไหม ใครขยี้ตาง่วง ใครง่วง โอ้โหขวดนมอยู่ตรงนี้เอง ฮะ มันนอนที่ไหน มันนอนที่ไหนตอนเนี้ยฮะมันคึกขนาดเนี้ยมันนอนที่ไหนนะฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ เคี้ยวลูกอยากกัด ดูหน้าเลย ชอบให้กัด ฝนตกอีกแล้วเนี่ยแม่จะไปโลตัสได้ไหมเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เป็นหน้าที่ของ daddy ที่จะต้องอุ้มแดเนียลให้หลับนะส่วนปีโป้นั้นหน้าที่ของปีโป้ก็คือปั๊มนมจ้ะเดี๋ยวปีโป้จะต้องปั๊มนม โอเคเดี๋ยวเราจะไปโลตัสแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะ เหนื่อยมากทุกคนปีโป้เพิ่งกลับมาจากที่ไปซูเปอร์มานะไปซื้อของมาก็คือซื้อวัตถุดิบทำอาหารให้แดเนียลซื้อลูกแพรมารอบที่แล้วเจมให้แดเนียลกินลูกแพรแล้วคือแดเนียลแบบชอบมากรอบนี้ก็เลยซื้อมาอีกนะพวกลูกแพรแล้วก็แตงโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะโวคาโดแล้วก็ ของใช้แดเนียลต่างๆก็พวกแบบนมผงว่าช่วงนี้ก็คือนมปีโป้คือหดหายนะจ๊ะก็คือต้องใช้นมผงเป็นตัวช่วยเป็นตัวเสริมแล้วก็มีแพมเพิร์สแดเนียลซื้อมาแล้วโหแดเนียลอ่ะต้องใช้ไซส์ L ทุกคนตอนนี้แดเนียลฟันขึ้นแล้วปีโป้ก็เลยซื้อพวกแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันมาอันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะก็ลองซื้อมาดูเนาะแล้วเมื่อกี้ปีโป้ลงไปเอาพัสดุมาทุกคนปีโป้สั่งของใช้เด็กของเคลิสมามาพวกแบบสำลี ของใช้เด็กแรกเกิดต่างๆเพราะว่าช่วงนี้เพื่อนปีโป้อ่ะกำลังคลอดลูกเยอะมากเป็นเซตที่แบบว่ามีแอลกอฮอล์ด้วยนะทุกคนนี่ แอลกอฮอล์เป็นลิตรเลยจ้า เราจะเข้ามาอยู่ในบ้านของแดเนียลแล้วเนาะ แอบได้
Look at that. Young Viva Beach.
อะไร
Maybe
ทำการเลือกหนังสือการ์ตูนในการอ่านวันนี้ แดเนียลจะเลือกนิทานเรื่องไหน พุ่ม
Got some pie. I've got some You've had her. Oh, nay.
Well done, Daniel.
ว้า ว
The bush spot, tweet, tweet. Only joking.
ใครตื่นแล้ว ใครตื่นแล้ว โอเคทุกคนก็ตอนนี้ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แดเนียลตื่นแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็คือแดเนียลตื่นแล้วจ้ะ ได้เวลาให้นมแล้วนะจ๊ะ นี่ ช่วงนี้ก็คือเป็นนมผงนะ นมปีโป้ 10% นมผงน่าจะ 90% เพราะว่าตอนนี้นมหดหายจ้ะ โอเค เดี๋ยวไปให้นมแดเนียลกัน ไปดูแดเนียลกัน Hello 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 Daniel <laughs> Hello Daniel โอ้เกียจังเลย อยากจะบอกว่าเวลานี้ใช่ไหมประมาณ 6:30 อ่ะ จะเป็นเวลาที่ปีโป้กับเจมส์อองเว้ย เป็นเวลาที่แบบอ๋อง เหมือนเหนื่อยจากทำงาน เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว แล้วก็จะมีความแบบ เหมือนเมาอะ <laughs> ช่วงประมาณ 6:30 อ่ะ จะเป็นแบบสมองแบบไม่ทำงานแล้วอ่ะ ปีโป้จะเกลียดเวลานี้มาก เป็นเวลาที่แบบอ๋อง แล้วเวลานี้นะ ประมาณช่วงประมาณ 6:30 นะ ขับรถไม่ได้เลย ถ้าขับรถจะมีความแบบ เมาอ่ะ เมาแสง เมาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีใครเป็นไหมอ่ะ <laughs> เกลียดเวลานี้มาก Morning ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ ให้อาหารแดเนียล <laughs> เรียกว่าให้อาหารแทนคำว่าป้อนข้าว เมนูหมู แล้วก็บดหยาบขึ้น แล้วก็มี ลูกแพรให้แดเนียลได้กินด้วยวันนี้ ดีไหม เมนูวันนี้ของพี่เนียลเป็นอะไรครับ เป็นหมู นี่วันนี้ได้กินลูกแพรแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวแม่จะทำให้กินนะ มา พร้อมกินข้าวยังครับ ก็จะหยาบๆแบบนี้ เป็นเม็ดๆให้เขาได้แบบ ได้ลองดุนๆกลืนๆ ไง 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 เพราะตอนนี้พี่เนียวมีฟันขึ้น 1 ซี่แล้ว เย้ Morning นะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอยู่กับแดเนียลกันอีกหนึ่งวันเนาะโอ้ยเมื่อเช้ามีความเหนื่อยวุ่นวายมากก็คือแดเนียลทั้งอึทั้งอ้วกแตกอ้วกแตนแต่ก็คือเขาไม่ได้เป็นอะไรนะก็คือเป็นปกติแหละแต่ด้วยความคึกคะนองของเขาแล้วก็ช่วงนี้เขาชอบแบบเอานิ้วเข้าปากแล้วก็เลือดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติคุณหมอบอกว่าเป็นปกติเพราะว่าช่วงเขาเรียกนะลิ้นปี่เหรอไม่ใช่ลิ้นปี่ตรงนี้ประมาณตรงอะไรตรงคอของเขาเนี่ยมันตื้นเขาก็เลยแบบจะออกง่าย แล้วตอนช่วงนี้ครับผมอึบ่อยมากครับเพราะว่าผมกินผลไม้บ่อยครับรอยยุงกัดเริ่มหายไปแล้วจ้ะ อ่ะเดิน เดินไป เดินไป เดิน คุณหมอบอกว่าช่วงนี้เขาจะเริ่มแบบปีนป่ายแล้วปีโป้ก็เปลี่ยนที่นอนให้เขาแล้วตอนแรกแดเนียลจะนอนชั้นบนใช่ปะตอนนี้ที่นอนของปีโป้มันปรับให้แดเนียลนอนลงไปข้างล่างได้ตอนนี้แดเนียลก็นอนลงไปข้างล่างแล้วแล้วเมื่อเช้าตกใจมากอยู่ดีๆแดเนียลก็แบบปีนที่นอนขึ้นมาแบบยืนขึ้นนะทุกคนคือถ้าเกิดปีโป้ไม่เอาที่นอนลงนะก็คือตกลงมาแล้วแดเนียลคือตกลงมาแล้วอะคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ให้เขาฝึกเกาะแบบนี้แล้วก็ยังไม่ต้องให้เขา ฝึกเดินก็ได้เพราะว่ายังไม่ถึงวัยที่เขาจะเดินแต่ถ้าเขาจะเดินเนี่ยเขาจะเริ่มแบบเดินไปด้านข้าง คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะเดินไปด้านข้างเขาจะค่อยแบบ แทบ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 ไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับช่วงนี้แดเนียลเขาจะชอบแบบ แทะแทะทุกอย่างอะแต่ เขาจะไม่ค่อยเอาอะไรเข้าปากเขาเหมือนจะพิจารณาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ น้อยที่จะเอาของเข้าปากแต่ชอบแบบแทะของอะแทะพวกแบบอันใหญ่ๆอะแบบเนี้ยแล้วก็กินพื้นกินหนังสืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะคันฟันหรือหิวอะ ทำอะไรอะลูก ปีโป้รู้สึกว่าคุ้มมากกับการที่ปีโป้ซื้อเบาะแล้วก็ข้อกั้นของกุมบิมาอันนี้คือมันมาในเซตเดียวกันหมดเลยนะทุกคนเนี่ย ก็คือปีโป้ใช้ตั้งแต่แดเนียล เดือนแรกเลยอะจนตอนนี้แดเนียลอะ8 เดือนแล้วอะยังได้ใช้อยู่อะ คุ้มมากราคาสูงหน่อยแต่ปีโป้คิดว่ามันแบบมันคุ้มอะแล้วมันใช้ได้แบบปลอดภัยเราไม่ต้องกังวลเรื่องแบบกลัวลูกจะอันตรายอะไรเงี้ยราคาน่าจะประมาณหมื่นต้นๆปีโป้ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นเขามีประตูให้หรือเปล่านะแต่ของกุมเบีย เขามีประตูมาให้ด้วยทุกคนแบบเนี้ยมันก็คือเป็นประตูที่เราสามารถ เปิดเข้าเปิดออกได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะอุ้มลูกจะได้ไม่ต้องแบบก้มเกิม เนี่ยปีโป้ว่าจะสั่งประตูมาอีกบานนึงไม่รู้เขาขายแยกหรือเปล่า เกาะอยู่อย่างนั้นเนาะบ๊ายบายแม่ลงไปเอาข้าวก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับมาจากโลตัสปุ๊บแดเนียลตื่นปั๊บ แดเนียลตื่นเลย กลับมาปุ๊บตื่นเลยเหรอครับ ฮะ รู้งานจริงๆเลย พอกับเวลาที่ daddy เลิกงานเลย แฮ่ ขอบคุณนะคะ daddy daddy บอกหิวมาก แดเนียลก็บอกหิวมากอ่ะปีโป้ต้องเตรียมนมให้แดเนียลก่อน โอเค เตรียมนมก่อนอุ้ยจะโชว์เมื่อกี้ไปโลตัสมาซื้อของเล่นให้แดเนียลที่โลตัสมาอันนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวลองดูว่าแดเนียลจะ happy กับของเล่นใหม่ไหม สนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมเขาชอบหาวิธีเล่นของเขาเอง เก่งมาก หอมมากอาหารเสร็จแล้ววันนี้เจนทำแกงเขียวหวานไก่ กับไข่เจียว เย้ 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 จบแล้ว จบแล้ว